หมูทอดน้ำพริกตาแดงปลาสับผัดนคะคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้ผักก็มีแค่นี้ละคะ่ะทุกคนมาค่ะมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงด้วยกัน สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายจากประเทศนาเวยนะคะเมืองลักเซลตอนนี้เวลาสิบโมงเช้านะคะอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วก็มาทำกับ <involve> ข้าวกินคนเดียวพี่แฟงกินอาหารเช้าทอดไข่กับเบคอนไปแล้ว,วอาหารง่ายๆค่ะแต่พิเศษหน่อยก็คือ น้ำพริกตาแดงสีมือคุณแม่นะคะแล้วก็ปลาราสับนะคะปลาราสับแล้วก็ผัดสุกมาเลยนะคะทุกคนนั่นแหละเกือบจะไม่ได้กินแล้วกระเป๋าหายน้ำพริกสกระปุกเนี่ยอยู่ในในกระเป๋าใบนั้นแต่ดีหน่อยที่ออสายการบินเนี้ยเขาบริการดีนะคะนั่นแหละแล้วก็ แท็กซี่มาส่งถึงบ้านเลยนะคะน้ำพริกตาแดงเผ็ดไม่ต้องกินเยอะนี่เอาทั้งน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลารเลยมาผสมกันกินกับหมูทอดร้อนๆวันนี้ทักทายเปิดคลิปกับคลิปกินก็แล้วกันนะคะทุกคนหลายๆคนถามว่า เมื่อไหร่จะได้เปิดร้านตกลับว่าจะจะเปิดวันจันรนี้นะคะอ้อต้องคอยดูว่าลูกค้าจะยังคิดถึงแมค้าไหมหวังว่าลูกค้าจะคิดถึงแมค้านะคะแมค้าก็คิดถึงลูกค้ามากเพราะเพราะตอนไปนเที่ยวไทยเงินหมดเกลี้ยงกระเป๋าเลยกลับมาก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน เวลาเที่ยวเราก็เที่ยวเนาะเวลาเวลาพักผ่อนเวลาเที่ยวเราก็เที่ยวเวลาทำงานเราก็ทำเนี่ยนะคะชีวิตคนเราไม่มีอะไรมากหรอกทำงานหาเงินแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนนี่แหละ เราไม่ได้ทำงานหาเก็บนะ้องทุกคนที่เราเก็บก็นเนี่ยแหละอเอาไปเที่ยวอเอาไปเที่ยวดูแลตัวเองดูแลครอบครัวกันไปสู้ชีวิตกันไป น้องสเปยไปอยู่ไทยหนึ่งเดือนพูดไทยเจ้า เอนดูนางนางบอกไม่อยากกลับอยากอยู่เมืองไทย <c oughs> <c oughs> ไปเที่ยวไทยงวดน,นี้มันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หรอก <c oughs> เพราะว่าไปถึงนะคะไปถึงก็ ญาติๆไม่สบาย,ยวิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลทำธุระตัวเองด้วยคือสองอาทิตย์ไม่มีเวลาพักผ่อนอะ่ะได้พักก็อีกทีหนึงก็สองอาทิตย์สุดท้ายค่ะทุกคนนั่นแหละแต่ก็สนุกดีลุยดี ยิ่งอัิที์สุดท้ายโอ้โหดราม่ากันสุดๆเพราะอะไรตากับยายก็ไม่สบายน้าก็ยังไม่หายดีพ่อที่จอยไม่ได้เหยียบเจอกันมาสสี่ามปีเพิ่งเจอครั้งแรกก็ไม่สบายหนักมากวิ่งเข้าวิ่งออกอ <c oughs> คือต้องขออภัยนะคะทุกคนที่แบบว่า ญาติๆบางคนจะก,ก็ไม่ได้ไปหาเนาะอืทุกคนหมูทอดอะ่ะกับน้ำพริกตาดแดงมันเข้ากันมากแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยอข้าวเหนียวร้อนๆอ,อ,อร่อยมากเนี่ย,ย ลุ้นให้ยายทีทําขายอยู่นะคะเนี่ยนลพริกตาแดงนี่ยอร่อยมาก มาถึงวันแรกจากน้องแจ็กกี้ก็หืมนางเห็นหน้าครั้งแรกนางก็ไม่เห่านะคะทุกคนเพราะว่านางจำหน้าเราได้เนะน้องหมาเขความจำดีบางคนถามว่าไปกลับเมืองไทยหนึ่งเดือนน้องเออน้องหมากินอะไรคะเขาก็กินอาหารเขานั่นแหละคะ่ะ อาหารเม็ดมไปอยู่เมืองไทยกะว่าจะถ่ายคลิดแบบเยอะๆเลยว่าจะแบบแต่ก็ไม่มีเวลาถ่ายค่ะเวลามันไม่ได้ถ่ายเท่าที่เราถ่ายได้เนะ น้องโซเฟียไปเมืองไทยเ,เขาไม่สบายวันเกิดเขาพอดีเราไปถึงวันที่สนะิบแปดเนาะน้องโซเฟียเกิดที่ยี่บเอ็ดนางไม่สบายพอดีค่ะวันที่ยี่สบเอ็ดส่วนจอยไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยส่วนพี่แฟนก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่แต่น้องโซเฟียป่วยนิดหน่อยๆไข้ขึ้นวันที่ยี่บเอ็ดอะคืนยี่บเอ็ดแบบไข้ขึ้นหนนะักมากน้องโซเฟียนะ่ะส่วนคุณลุงก็ท้องเสีย ท้องเสียท้องไม่ค่อยดีแล้วก็ไปช่วยนะขนเฟืองไปเหยียบเอเหยียบอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะ่ะ น้าก็กลัวเป็นบาดทะยักก็เลยพาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลปางคูไปฉีดยากันบาดทะยักน้ำหนักจอยขึ้นสามกิโลพะปานคูนมง่งแวกตาดูแลกู พี่แฟงน้ำหนักขึ้นหนึ่งกิโลส่วนคุณลุงน้ำหนักลดเพราะว่าแกท้องเสียเนาะพี่แฟงไม่เป็นอะไรเลยกับจอยก็ไม่เป็นอะไรเลยแค่ปวดหัวนิดหน่อยเวลาแบบมันร้อนอะ่ะมีวันวันเดียวที่แบบอากาศร้อนเราแบบปวดหัวนอกกนั้นก็ เย็นตลอดค่ะยุสิสเกตแบบเย็นมากไปมืองไทยคราวนี้แบบว่าคุ้มมากคุ้มอะไรบางคนบอกคุ้มอะไรไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนูน่นนี่นั่น ไม่ใช่นะคะที่จอยซื้อตั๋วไปเมืองไทยเนี่ยจอยกะจอยตั้งใจจะไปเยี่ยมครอบครัวจะไปอยู่กับครอบครัวให้แบบได้นานที่สุดอะไรเงี้ยไม่อยากจะไปไหนนูน่นนี่นั่นจริงๆอะ่ะก่อนไม่อยากขึ้นไปแบบไปเที่ยวพัทยาอะไรด้วยซ้ําแต่เพราะลูกค่ะทุกคนลูกเขาไปเขาก็อยากแบบไปเที่ยวทะเลนูน่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยจอยก,ก็เลยพาไป อืมนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่จอยตอนกลับอะจอยแบบร้องไห้แบบหนักมากปีเนี้ยปกติตอนกลับจอยก็จะไม่ค่อยร้องนะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนทางบ้านเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันอดไม่ได้จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าหลายๆคนในครอบครัวของเราคือ ไม่สบายนู่นนี่นั่น,นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงเนาะอันแหละคะ่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเล่นน,นิดนึงนะคะเนี่ยอร่อยมากคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะใครมีคำถามอะไรหรือว่าเอ่อข้องใจเรื่องอะไรบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะว่าเดี๋ยว เรวจะไปตอบให้นะคะเรวจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไหนไม่ได้ตอบก็อย่าอ,อ,อย่าน้อยใจอย่าว่ากันนะคะทุกคนบางบางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าแบบนี้ไปนานๆนะคะเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็จะเปิด ขายอาหารแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างลุ้นช่วยกันนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอะไรโอ้ยได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นหมูทอดเหรอครับพี่แฟงก็นอนบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูบรรยากาศข้างนอกวันนี้ติดลบเจ็ดองศานะคะ เดี๋ยวสักหน่อยแดดก็จะเริ่มกลับมาแล้วนะคะน,น,นี่นะคะก็กลับมาโหมดวันทำงานวันปกติของเราแล้วเนาะไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้แบบพักายาวๆแบบนี้อีกสักครั้งก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็คอยลุ้นคอยดูกันว่ายอดขายปีนี้จะเป็นยังไงว่าจะได้โบนัสจะได้อะไรเยอะไหมจะได้ไปเที่ยวเมืองไทยอีกไหมอะไรเงี้ยเนาะ